สวัสดีค่ะท่านผู้ชม Mae Tum Channel พาท่านผู้ชมมาชมขบวนเรือลากจูงในแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ จุดสะพานอโยธยา ตำบลสำเภาล่มนะคะคาบเกี่ยวกับตำบลคลองตะเคียนค่ะ น้ำขึ้นสูงนะคะท่านผู้ชมชมขบวนเรือลากจูงเรือโป๊ะเบากับตุ้มนะคะ เรือโป๊ะเบานี่ผ่านวัดพนัญเชิงมาแล้วนะคะท่านผู้ชมผ่านวัดพนัญเชิง ผ่านวัดบางกระจะ ผ่านสามแยกน้ำบนจุดป้อมเพชรค่ะ ผ่านมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ช่วงฤดูน้ำหลากปี 2566 นี้ เรือโป๊ะเบาถ่วงน้ำหรือเปล่า เรือโป๊ะเบาทลอดใต้ตอม่อสะพานเตี้ยๆสะพานแถวแถวกรุงเทพสะพานนวลชวีสะพานหลายๆสะพานนะคะที่เตี้ยๆเยอะมากเลย ถ้าน้ำขึ้นสูงแบบนี้เรือโป๊ะเบาจะต้องถ่วงน้ำนะคะท่านผู้ชม เรือโป๊ะถ่วงน้ำค่ะ ตามกระแสของฤดูน้ำหลากนะคะ หัวเรือลาก number 5อ่านชื่อไม่ชัดนะคะ เรือของเรืออะไรนะคะรู้แต่ว่า number 5อ๋อซับโสพลท่านผู้ชมซับโสพล number 5ค่ะ มาแล้วเรือโป๊ะเบาขนาดใหญ่มาลำเดียวนะคะ มีเรือส่งท้ายมาด้วยถ่วงน้ำแน่นอนท่านผู้ชมขนาดใหญ่แล้วมีร่องรอยเห็นไหมคะท่านผู้ชม ร่องรอยขน ถ่านหินท่านผู้ชมถ่านหินดำๆนะคะ ยังมีรอยเลอะอยู่เลย ชาวเรือยังไม่ได้ล้างนะคะยังไม่ได้ทำความสะอาดเนาะจะเลอะเทอะแบบนี้นะคะ อ๋อซับโสพล number 9ท่านผู้ชมเรือส่งท้าย อย่างที่ตุ้มบอกไปในหลายคลิปนะคะ ว่าเรือส่งท้ายเรือเบาจะต้องมีเรือส่งท้ายนะคะ เพราะว่าเรือเบาเรือโป๊ะเบาเจอลมเข้ามาปะทะไปกระแทกกับชายตลิ่งหรือไปกระแทกกับตามเรือที่จอด ตามชายตลิ่งได้เนาะจำเป็นจะต้องมีเรือส่งท้ายช่วยบังคับเรือนะคะ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะฝนลงเม็ดแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะฝนลงเม็ดโปรยปลายแล้ว บรรยากาศของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ บนสะพานสูงเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะหนีฝนกันค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ไปแล้วค่ะ